สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ มาแล้วนะคะ วันนี้นางฟ้าจะทำความรักคนโสดขอเสียงคนโสดหน่อยค่ะ เฉพาะคนโสดนะคะ ใครไม่โสดห้ามฟัง ใครที่โสด โสดตั้งแต่อดีตชาติ โสดตั้งแต่เมื่อชาติที่แล้ว โสดเมื่อ2 นาทีที่แล้ว ฟังได้หมดเลยค่ะ <laughs> หรือบางคนแบบ ที่ต่างไปเองว่าตัวเองโสดก็ฟังได้นะคะ ช่องนี้อ่านไพ่แบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ความรักคนโสดตลอดเดือนตุลาคมของคุณจะเกิดอะไรขึ้น แรงสั่นสะเทือนเกี่ยวกับความสัมพันธ์มันจะมีปาฏิหาริย์รักใดเกิดขึ้น เราอ่านกันไปทีละใบตามสไตล์ช่องนางฟ้านะคะ ใบแรกล่ะคะ ผู้หญิงผู้ชายคุณกับเขานะคะ อาจจะเกิดเลข 4 อาจจะเกิดวันที่ 4 44 24 ได้หมด คุณกำลังนั่งเซ็งนั่งเบื่อบางสิ่งรอบตัว ความโสดของคุณน่ะมันไปสร้างความร้าวฉานให้ผู้คนรอบข้าง หรือบางทีนะคะ ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคนที่เข้ามามันทำให้คุณหัวจะปวด ไม่เอาอ่ะ ขึ้นไปเกาะคานทองนิเวศแน่นๆดีกว่า สภาวะของคุณตอนนี้เบื่อหน่ายเซ็งความรัก ทำไมแบบที่ไหนมีรักที่นั่นมีทุกข์ ทำไมเจอแต่คนไม่จริงใจ ตอนแรกก็อวดรวย อวดแบบความเท่มาเลย แต่พอหลังๆไลน์ออก เฮ้อ ไม่เอาดีกว่า ไม่ไหวจะเคลียร์ ตอนนี้นะคะ พลังงานไพ่อยากบอกว่าคุณเบื่อทุกคนที่ผ่านมา แล้วก็คุณรู้สึกว่าบางทีอยู่แบบเนี้ยเกาะคานทองไว้แน่นๆน่ะก็ดีอยู่แล้ว หลายสิ่งหลายอย่างทดสอบคุณเยอะเกินไปนะคะ เหมือนจะใช่ แต่สุดท้ายพอคบไป 4 วัน 4 ชั่วโมง 4 เดือนไลน์ออกซะงั้นน่ะ ตอนแรกก็ดีๆ หลังๆสแกมเมอร์ และตอนแรกก็รวยๆ หลังๆเนี่ยรวยทิพย์นะคะ คุณเลยรู้สึกว่าเบื่อจังเลย อยากทำอะไรใหม่ๆ อยากอยู่กับตัวเอง อยากนำพาความสุขให้ตัวเอง อยากปล่อยวาง ถ้าคุณเป็นเช่นนี้นะคะ ไปต่อนะคะ นี่คือพลังงานไพ่ใบแรกของคุณ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ที่มีเลข 4 เป็นเลขสำคัญ ทะเบียนบ้าน ทะเบียนรถ เลขที่บ้าน เลขที่ห้อง หรือวันเกิดคุณนะคะ เลข 4 เป็นเลข Angel Number CC CCC ก็เป็นไปได้นะคะ ใบแรกแบบนี้แล้วยังไงต่อ ดูซิความเบื่อของคุณจะสร้างปรากฏการณ์รักใดให้คุณใจฟูขึ้นหรือเปล่าคะ ความรักคนโสดธาตุน้ำดูสิ คุณเบื่อจริงๆค่ะ คุณมองว่าที่ไหนมีรักที่นั่นมีทุกข์ ทำไมฉันจะต้องเอาความรักของฉันไปปนกับความทุกข์ ที่ผ่านมาคุณเหมือนพยายาม move on ตัดใจไปจากชีวิตใครสักคนหนึ่ง แต่ลึกๆคุณก็เหมือนแบบ move on ไม่สุดสักที มันไม่สะเด็ดน้ำ มันยังมีเยื่อใยลึกๆเล็กๆอยู่ แต่คุณก็เหมือนแบบไม่เอาอ่ะ ไม่ยอมลดอีโก้ อยากหยิ่งไม่สนใจไม่ง้อไม่ทักหาละ คุณปล่อยวาง ให้พลังงานของบุคคลเหล่านั้นหายไปจากคุณเอง ตอนนี้คุณรู้สึกว่าเมื่อก่อนคุณอาจจะคิดว่าคุณไปผูกจิตผูกใจไว้กับแฟนเก่าคนเก่าสักคนหนึ่งที่คุณปล่อยเขาไม่ได้ เลิกกับเขาไม่ได้ แต่ตอนนี้มันเหมือนแบบคุณลอยตัวอยู่เหนือความทรงจำ คุณลอยตัวอยู่เหนืออดีต คุณเหมือนแบบฉันไม่ไหวแล้วอ่ะ ฉันแบบจะต้องหลุดออกไปจากอีตานี่ยายคนนี้ให้ได้นะคะ move on สี่ถ้วย นอกจากเบื่อแล้ว คุณกำลังที่จะ move on ปล่อยใครบางคนที่เป็นคนรักเก่า ความทรงจำเก่าๆ เพื่อให้ความโสดของคุณมันผงาดขึ้นมา สร้างบารมี สร้างเสน่ห์ เพิ่มออร่าให้กับตัวเองนะคะ 5ถ้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลบอกว่า เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณกำลังจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมทางความรักกับคนโสด คุณอาจจะแบบ เลือกเดินออกมาอย่างสวยๆหล่อๆ คุณอาจจะแบบเริ่มต้นใหม่เปิดใจให้ใคร แต่พอคุณจะเริ่มต้นใหม่เปิดใจให้ใคร พวกเขาเหล่านั้นก็ จริงใจปลอม อยากเข้ามาหาคุณคบกับคุณเพราะผลประโยชน์ใดๆก็ว่าไปนะคะ เดือนนี้ธาตุน้ำคนโสดรู้สึกเซ็งเบื่อ แล้วก็ไม่อยากที่จะแบบหันกลับไปมองสิ่งเดิมๆ อดีตเดิมๆแล้ว ตอนแรกคุณอาจจะคิดว่า ให้โอกาสเขาก่อนละกัน เดี๋ยวอีก5วัน 5 เดือนเขากลับมาค่อยว่ากัน แต่ตอนนี้คุณรู้สึกแบบพอแล้ว ให้มาเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้คุณหันกลับมาอยู่นิ่งๆ จับเจ้าอยู่บ้าน ฟังช่องอ่านไพ่ดูดวงช่องนั้นกระโดดไปช่องนี้ ทำงานมีความสุขออกกำลังกาย รักตัวเอง มันเหมือนแบบคุณลอยตัวอยู่เหนือความทุกโศก คาดหวังหรือความรักแล้วนะคะ ถ้าใครจะเข้าหาคุณจะจีบคุณก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะ เพราะว่าบททดสอบของคุณมันผ่านมาหมดแล้ว ทีนี้มันเหมือนแบบต่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งใครมาจีบมาชอบมาเตาะมาอ่อยคุณอะคุณจะรู้แก้วรู้ไตหมดเลย 3 วันพูดออกมาแป๊บเดียวก็หลุดออกมาเป็นสแกมเมอร์ บางคนโอ้โหให้โอกาสไปแบบเป็นเดือนเลย แต่สุดท้ายก็หลุดอยู่ดี ตอนนี้นะคะ จิตของคุณมันแข็งแกร่งสตรอง แล้วเซนส์ของคุณนะคะ มันคัดกรองแล้วก็แยก หรือบางทีคุณอาจจะเหมือนแบบช่วยใครบางคนที่จากที่แบบคิดเป็นคนชั่วไม่ดีเที่ยวหลอกลวงคนนั้นคนนี้ คุณช่วยให้เขาเหล่านั้นรู้สึกตื่นรู้แล้วก็รู้สึกได้รับผลกรรมไปโดยปริยายแบบงงๆเลยนะคะ น้ำมีนกรกฎพิจิกขา คนโสดเดือนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่ารักตัวเองให้มากๆ คุณเซนส์ของคุณจะบอกเองว่าคนไหนใช่คนไหนไม่ใช่นะคะ แล้วก็พลังงานของคนที่คุณปล่อยมือไป คนที่คุณคุยหรือดีลไว้อะบุคคลเหล่านั้นเซ็งเบื่อเหงาแล้วก็คิดถึงคุณอยากเคลียร์อยากขอโอกาสกับคุณมากๆเลยแต่นางฟ้าคิดว่าคุณผู้ฟังคงจะแบบบล็อกเรียบร้อยโรงเรียนจีนไปเรียบร้อยแล้วนะคะคุณอาจจะแบบว่า เพิ่งบล็อกใครบางคนที่เป็นสแกมเมอร์ไปเมื่อ 4-5 วันที่แล้วมาหรือเปล่าเขาเหมือนแบบสาดความรวยความหล่อความเท่แต่พอคุณไปสืบไปจับได้แล้วมันไม่ใช่คุณก็เลยแบบหัวจะปวดขอบคุณนะนางฟ้าที่เตือนเราล่วงหน้าแบบนั้นเลยนะคะนี่คือคนโสดธาตุน้ำมีนกรกฎเดือนนี้จะต้องเจอกับสภาวะที่จะต้องแบบบางคนถึงเขาไม่ใช่สแกมเมอร์แต่เขาจะเผยตัวตนธาตุแท้ให้คุณรู้ว่าแบบเขาอะซุกคนนั้นไว้คนนี้ไว้หรือหลอกคุณว่าโสดแต่ว่าโสดทิพย์อาจจะแบบมีอีกคนนึงอยู่ข้างตัวแต่ว่าก็อยากมีคุณอยู่ข้างกายเขาก็เลยเหมือนแบบแฉตัวเองเปิดเผยมาแล้วมันทำให้คุณรู้สึกแบบโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะมันเป็นความแบบอะไรนะจริงเหรอไม่อยากจะเชื่อเลยฉันอุตส่าห์แบบคิดว่าเลือกดีคัดกรองดีแล้วนะสุดท้ายก็ โป๊ะแชะนะคะความลับระเบิดแตกออกมา เป็นเดือนแห่งการระวังตัวมากๆของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคนโสดว่าใครจะเข้ามานั้นต้องผ่านด่านคุณหลายด่านโดยเฉพาะด่านที่โดนทดสอบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลนะคะ ไปต่อค่ะ แล้วจะยังไงต่อคะคุณจะปล่อยวางหรืออาจจะมีใครบางคนชวนคุณออกเดททำบุญปล่อยวางมันจะมีพลังงานของ กัลยาณมิตรกำลังใจหรือใครสักคนหนึ่งเป็นที่ปรึกษานะคะให้คุณเหมือนแบบเธออะไรที่มันใช่มันจะไม่เหนื่อยมันจะไม่ toxic มันจะไม่เจ็บแสดงว่าตอนนี้มันไม่ใช่คุณจะก้าวผ่านไปสู่จุดที่จากที่คุณแบบเคยฟังเพลงก่อนนอนเคยฟังไพ่ก่อนนอนเคยฟังผีก่อนนอน The Ghost The Shock อะไรก็ว่าไปแต่ตอนนี้คุณจะฟังธรรมะฟังแบบ เขาเรียกว่า บทสวดชินบัญชรทำสมาธิสวดมนต์เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณเหมือนแบบปล่อยวางเหมือนแบบพอเถอะค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องส่งเจ้ากรรมนายเวรมาทดสอบลูกแล้วไอ้พวกแฟนเก่าทั้งหลายมันก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรลูกมากพอแล้ว เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการสงบของคุณคุณจะปล่อยวางจากที่แบบ ใช้สมองมาเยอะจากการทำงานอาบน้ำกระโดดขึ้นเตียงฟังธรรมะก่อนนอนฟังนิทานเกี่ยวกับความรักแบบให้มันแบบตื่นรู้นะคะอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณรู้สึกว่าอ๋อ ถ้าเราไม่ต้องเจอบุคคลเหล่านี้เราก็จะไม่เข้มแข็งแบบนี้แต่เชื่อเถอะค่ะว่า coming soon ในเดือนนี้มีพลังงานคนใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเข้ามาแน่นอนเพราะว่าเมื่อคุณตื่นรู้แล้วเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะครอบแก้วคุณไว้แบบนี้ ภยันอันตรายหรือเจ้ากรรมนายเวรหรือคนที่จะมาประสงค์ร้ายกับคุณจะเข้าหาคุณไม่ได้นะคะ แต้มบุญของคุณมันลอยตัวอยู่เหนือทุกสถานการณ์ คล้ายๆว่าอย่าว่าแต่แฟนหรือว่าคนรักเลย มาในรูปแบบเพื่อนกัลยาณมิตรไม่จริงใจนินทาว่าร้ายก็จะโดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครอบให้หลุดออกไปจากวิถีชีวิตคุณโดยไม่มีข้อแม้เลยนะคะ และนางฟ้ามองว่าคุณอาจจะ move on จากเพื่อนเก่าคนเก่าแฟนเก่าคนที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจได้ ลอยตัวอยู่เหนืออากาศลอยตัวอยู่เหนือความ toxic ทั้งมวล แค่อยู่กับตัวเองส่องกระจกอาบน้ำสางผมฟัง คลิปนางฟ้าหรือฟังไพ่ช่องนั้นช่องนี้ก็ฟินและก็ผ่านไปได้ในแต่ละวันและบางทีนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะส่งใครสักคนหนึ่งคนใหม่ๆเข้ามาทดสอบคุณนั่นไง แต่ว่าเป็นการทดสอบที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบตัดสินใจดีๆนิดนึงนะ ในเดือนตุลาคมนี้นะคะอาจจะมีพลังงานของคนที่เคยรู้จักคุณแล้วเคยมองเคยส่องคนในโลกโซเชียลหรืออาจจะเป็นคนที่หายไปจากชีวิตคุณ6วัน6เดือน6ปี จะกลับมา rerun return ชะเง้อชะแงดูประตูบ้านคุณดูโซเชียลคุณว่าเอ๊ะดูซิคุณตั้งสถานะมีแฟนหรือเปล่าหรือว่ายังโสดอยู่นะอาจจะมีใครสักคนหนึ่งเป็นคนเก่าแฟนเก่าคนรักเก่าคนที่เคยเสน่หากันในอดีตนะคะอาจจะจบกันไปตั้งแต่เมื่อ6วัน6สัปดาห์6เดือนหรือตั้งแต่เดือนมิถุนาเขาจะกลับมาเสนอยื่นบางสิ่งให้คุณสบายใจหรือเสนอยื่นบางสิ่งให้คุณรู้ว่าเขาเนี่ยกลับมาแล้วนะเขาโสดเหมือนคุณแล้วนะเขาไม่มีอะไรที่จะต้องขุ่นข้องหมองใจกับคุณแล้วพร้อมที่จะแบบว่าพาคุณออกเดทดินเนอร์นัดเจอเขาอาจจะ take action ส่งข้อความนะคะโทรหาส่งข้อความหาหรืออาจจะ add friend คุณมาอาจจะเป็นคนที่คุณคาดไม่ถึงหรือเป็นคนที่คุณเหมือนแบบคิดว่าเขาไม่กลับมาแล้วแหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลไปดลบันดาลให้คนเก่าคนที่เคยทำให้คุณ toxic เสียใจอยากกลับมาง้อขอโทษอยากกลับมาในความสัมพันธ์อยากเข้าหาคุณเร็วๆนะคะวันที่ 16-17 นี้ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้อาจจะ take action โทรหาทักหาส่งข้อความมา เธอว่างไหมเรามาทำธุระแถวบ้านเธอเราคิดถึงเธออยากเจอเธอแล้วก็อยากให้เธอรู้ว่าเราอะโสดเหมือนกันเราไม่มีใครนะคะเขาอาจจะใช้วิธีการแบบมารยาร้อยเล่มเกวียนดึงให้คุณออกไปเจอไปหาหรือว่าคุยกับเขาแต่พลังงานของคุณก็เหมือนแบบก็อย่างที่บอกอะค่ะ ถ้าใครไม่ดีอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครอบคุณไว้ตรงเนี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสแกนแล้วก็คัดกรองให้คุณเองถ้าใครไม่ดีอะเจอคุณได้ไม่นานหรอกค่ะมันจะมีพลังงานอึดอัดไม่อยากคุยไม่อยากไปต่อแต่ถ้าใครที่ใช่นะพอคุณได้เจอเขาคุณจะเหมือนแบบอุ๊ยได้เปิด เปิดโลกใหม่ได้เห็นโมเมนต์เห็นภาพลักษณ์ใหม่ๆของเขาคำพูดการเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงในการแบบไปดูแลตัวเองอาจจะหล่อขึ้นสวยขึ้นอาจจะเป็นแฟนเก่าในเวอร์ชั่นที่แบบอาจจะดีขึ้นรวยขึ้นนะคะคุณจะมีความ Amazing และอยากคุยกับเขาต่อถ้ามันไม่ใช่นะเจอกัน6นาทีคุณก็อยากลากลับบ้านแต่ถ้ามันใช่อาจจะได้อยู่กันนานๆถึง6ชั่วโมงเลยนะคะนี่คือการสั่นสะเทือนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะส่งมาให้คุณอาจจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ 16-17 ตุลาคมนี้นะคะเขาคนนั้นจะมาปรากฏตัวให้คุณเห็นแล้วคุณอาจจะแบบว่าอึ้งทึ่งเสียวในการเปลี่ยนแปลงของเขาเลยก็เป็นไปได้นะคะ หลายคนอาจจะเข้ามาแล้วก็บีบน้ำตานะคะไม่รู้ว่าจะแบบตีหน้าเศร้าเล่าเรื่องความเท็จหรือเปล่าอาจจะบีบน้ำตาแล้วก็ทำให้คุณรู้ว่า เราเลิกกับเธอนะเราเจ็บมากเลยเรากินไม่ได้นอนไม่หลับเราแบบว้าวุ่นมากเราต้องเอาธรรมะเข้าข่มไปปฏิบัติธรรมมาตั้งหลายที่ต้องฟังธรรมะก่อนนอนเพราะว่าใจเรามันว้าวุ่นเรื่องของเธอมันสิงอยู่แต่ในหัวเราอาจจะทำให้คุณฟังแล้วรู้สึกแบบอึ้งๆเพราะว่ากว่าคุณจะผ่านมาถึงจุดนี้คุณก็เคยเป็นแบบเขาเช่นกันนะคะนี่คือความรักคนโสดนะคะในเดือนตุลาคมของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกจะมีการสั่นสะเทือนของใครบางคนที่กลับมาทำให้คุณอาจจะแบบหวั่นไหวใจระทวยหรือหวั่นไหวแล้วก็มีความรู้สึกว่ามัน spark กันเกิดขึ้นคุณอยากจะคุยกับเขาอุ๊ยอยากคุยแล้วคุยอีกไปส่งกลับบ้านแล้วก็ take action โทรคุยกันก่อนนอนก็ว่าไปนะคะมันจะมีโมเมนต์แบบ มันดึงดูดแล้วก็มีแรงกระตุ้นมันมีเชื้อคล้ายๆว่าเชื้อเพลิงเชื้อไฟเชื้อถ่านไฟเก่ามันอาจจะปะทุขึ้นมาได้นะคะคนโสดค่ะหรือใครบางคนรอการง้อขอโอกาส take action ของแฟนเก่าก็รอเลยค่ะเขาอาจจะติดต่อกลับมาจนคุณรู้สึกว่าฮะจริงหรอมันจะได้ spark กันอีกรอบนึงจริงหรอพยายามแล้วนะที่จะไม่คิดว่ามันไม่ใช่แต่สุดท้ายมันอาจจะใช่ก็ได้นะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในความรักบนโลกนี้นะคะ ขอส่งใบเลยความรักคนโสดธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก จบเลยเธอเป็นเดอะซันไม่แปลกใจเลยที่ทำไมใครต่อใคร move on จากเธอไม่ได้ไม่ว่าคุณจะโสดเนิ่นนานแค่ไหนนะคะเขาเหล่านั้นก็จะเหมือนแบบ อะไรอาวรณ์ผูกจิตผูกใจคิดถึงโหยหาอาจจะมีใครบางคนไฟเมษสิงห์ธนูไฟเมษสิงห์ธนูหรือเขาอาจจะเกิดราศีตุลอยากติดต่อ take action กลับมาหาคุณเหงาเศร้าคิดถึงหัวร้อนนอนไม่ได้กินไม่หลับกินไม่หลับนอนไม่ได้นะคะกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะว่า ทุกสิ่งอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับคุณมันยังวนเวียนในชีวิตเขานะคะ The Sun Six of Pentacles ที่ผ่านมาชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเคยรักใครแล้วเคย support เขาเรื่องเงิน support เขาเรื่องความรู้สึกให้มากกว่ารับหรือเปล่า ตอนนี้ผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นนะคะ เขาตื่นรู้แล้วเขารู้แล้วว่า สุดท้ายจริงๆแล้วคนที่ดีที่สุดอะก็คือคุณนั่นเอง อาจจะมีการง้อขอโอกาสกลับมาจากชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรือชาวธาตุลมราศีตุลราศีเมถุนได้ อยากกลับมาง้อขอโอกาส take action ให้คุณเปิดใจ ให้คุณแบบรู้ว่าคุณคือ The Sun สำหรับเขา เขามองเขาส่องคุณเขาเห็นคุณปล่อยวาง เห็นคุณมีความสุขใช้ชีวิตโสดอย่างเลอค่า รักชู เขารู้เลย โอ้ไม่มีเขาอยู่ตรงนั้นนะชีวิตคุณดีขนาดนี้เลยเหรอนะคะ เขาเหมือนแบบได้แต่ทบทวนอะความเป็น The Sun อะเขาก็เป็น The Sun เหมือนกันทำไมชีวิตเขาดูเหลาเหย่ห่อเหี่ยว คือแบบถ้าออกจากบ้านอะทุกคนกรีดกราดเขา แต่พอกลับมาก็เหงาเหงาเรียกร้องความสนใจ โพสอะไรคุณก็ไม่มองไม่สนไม่ไลค์ไม่ทักอะไรเลย มันเลยทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่ได้แล้ว อันนี้มันคือสภาวะของการเหมือนแบบว่าคิดไปเองฝ่ายเดียวว่าคุณจะกลับมากลับมา ชัดมากนะคะ คนโสดธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก อาจจะมีชาวธาตุไฟหรือธาตุลม ง้อขอโอกาสแล้วก็มอบความสุขให้คุณ หรือบางคนอาจจะเข้ามาในรูปแบบสายเปย์หล่อขึ้นสวยขึ้น หรือพลังงานดีขึ้น จากที่เคยงอแงเอาเปรียบคุณในอดีต ปัจจุบันนี้หรือ coming soon เร็วๆนี้ อาจจะขอจีบขอเริ่มต้นใหม่เปย์ไปรับไปส่งกลางร่ม เช้าถึงเย็นถึง take action หา 3 เวลาหลังอาหาร จากที่ไม่เคยมีเวลาให้คุณหลังๆ หรือจากนี้ไปอาจจะแบบทุ่มเทให้คุณตลอดเดือนตุลาคม มีคนคลั่งรักคุณแล้วหนึ่งอัตราเขาเหล่านั้นเป็นคนไม่ธรรมดาค่ะ โปรไฟล์ดีเป็นระดับ The Sun เลย ถ้าบางคนเคยมี passion เคยคุยเคยเดท หรือว่าเคยคบกันมาก่อนนะคะ อาจจะเป็นการ take action ของคนเก่า แฟนเก่าที่โปรไฟล์ไม่ธรรมดารวยขึ้น สวยขึ้นหล่อขึ้น ไปทำศัลยกรรมไปผอมลงไปแบบถอยรถใหม่ป้ายแดงหรือเปล่าไม่รู้สินะ แต่ที่แน่ ๆ ตอนนี้สิ่งที่เขามีอยากอวดคุณมาก ๆ เลย มีคนอยากอวดคุณในสิ่งที่เขาได้ใหม่ ๆ ได้อะไรใหม่ ๆ มา คุณอาจจะเคยพูดเคยบอกกับเขาว่าแบบ ตอนนั้นน่ะคุณอาจจะเคยบอกเขาว่า เนี่ย หุ่นหมีเชียว อยากให้เอาพุงออกไปสัก 3 กิโลอะไรเงี้ยเขาอาจจะไปฟิตเนสออกกำลังกายดูแลตัวเองไปตัดกระเพาะ ผอมไร้เซลลูไลท์หุ่นดีพุงไม่มีกลับมาหาคุณจนคุณรู้สึกแบบ เอ้ย โอเค ดีนะคะ คุณอาจจะตะลึงใน สิ่งที่ตาคุณเห็นกับคนที่ take action หาคุณในเดือนตุลาคมนี้ เขาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่แบบปังมาก The Sun เขาอาจจะมีความมั่นคงเรื่องเงินตราบารมีการงาน หรืออาจจะเปย์คุณหนักกว่าเดิม และถ้าหากว่าคุณคิดว่าแบบไม่รู้สินางฟ้าเขาเจ้าชู้อ่ะเขารวยเขาหล่อเขาเจ้าชู้เราก็ไม่ไหวนะ เขาอาจจะแบบตัดทุกคนแล้วก็เลือกคุณคนเดียวง้อคุณแล้วก็เอาหลักฐานให้คุณดูว่าเนี่ยในโทรศัพท์เราไม่มีรูปใครมีแต่รูปเธอไลน์อ่ะเราไม่ได้คุยกับใครแล้วนะใน Facebook อ่ะเราก็แบบไม่ได้ตอบใครเลยไม่ได้เล่นมาหลายเดือนแล้วตั้งแต่เลิกกับเธอนะคะคุณอาจจะได้เห็นทุกสิ่งอย่างกระจ่างแจ้งในตัวผู้หญิงผู้ชายคนนี้เขาจะกลับมาเป็น The Sun ในชีวิตคุณ ถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่า ขอดูก่อนละกันนะขอตัดสินในเดือนตุลาคมนี้เขาก็จะพิสูจน์ให้คุณรู้ว่าคุณจะได้เห็นกับตาแบบเรียวๆเลยนะคะ ไม่ต้องแบบว่าเห็นทิปอะเห็นโดยตรงอาจจะแบบเช้าถึงเย็นถึงเจอคุณทุกวันหรือทุกอาทิตย์หรือบางคนไกลหน่อยก็อาจจะแบบเปิดกล้องวิดีโอคอลเปย์ offer อยากได้อะไรบอกจัดให้ทำให้ คุณอาจจะได้เห็นรอยยิ้มหรือว่าการง้อ การตื้อ การมอบความเสน่หาให้จนคุณรู้สึกว่า เอ๊ะหรือเราจะให้โอกาสเขา ค่อยๆกระดึบลงจากคานดีนะ นางฟ้าเอาไงดีอะเขาหล่อขึ้นอะพุงก็ไม่มี แถมถอยรถป้ายแดงคันใหม่ออกมาด้วย คือปังมากอะค่ะ คนที่จะเข้ามาง้อขอคุณจีบอีกรอบนึง มันจะมีการ return ของคนที่เคยทำกันเจ็บปวดเสียใจ เขาจะมาในเวอร์ชั่นที่มันแบบว่าที่สุดของแจ้ เขาจะตามใจเอาใจเปย์ support และที่สำคัญเสน่หามนตราด้าน skinship ที่เขาจะไล่ใส่คุณน่ะ มันเป็น damage ที่รุนแรง มันจะดึงดูดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะที่ผ่านมาคุณทำให้เขาอะกินไม่ได้นอนไม่หลับตรอมตรมทรมานหัวใจส่องมองคุณในโซเชียลเรารู้สึกมันหึงมันหวงมันเครียด ความเครียดความสิงในหัวที่คุณทำใส่เขา มันทำให้เขารู้สึกแบบไม่ได้ไม่ได้ ฉันต้องรวย ฉันต้องหล่อ ฉันต้องสวย ฉันต้องเปย์ ฉันต้องเอาเธอกลับคืนมา และการกระทำของเขาถ้าไพ่ The Sun เกิดขึ้นในฝั่งเขา นางฟ้ามองว่าคนเก่าคนนี้อาจจะทำสำเร็จนะคะ รอดูค่ะว่าเขาจะแบบว่ารวยจริงหรือรวยทิพย์นะคะ แต่ว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอ่ะมันล้นมันแบบว่ารวยจริงๆอ่ะ รักมาก รักเต็มคาราเบล หลงคิดถึง อยากเอาออกจากหัวให้ได้นะคะ คือหมายความว่าอยากแบบโล่งอ่ะ จากที่คุณมาสิงในหัวเขาตลอดเวลา พอได้เจอแล้วรู้สึกเหมือนแบบได้ปลดปล่อย ฮ่าโล่งแล้วอะไรแบบนั้นนะคะ ไปต่อค่ะ คนโสดธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกจะเกิดอะไรขึ้นมี4ดาบออกมา4ดาบแล้วก็4อะไร4ดาบ4 4ดาบ4ถ้วย บางคนนะคะอาจจะสารภาพบอกคุณตรงๆว่าเธอรู้ไหม เราปฏิเสธคนที่ไม่ใช่ออกไปพวกเขาเหล่านั้นน่ะก็โกรธก็โมโหนะแต่เราบอกเขาไปตรงๆว่าเราจะกลับมาหาเธอกลับมาเลือกเธอเธอรู้ไหมว่าเราอะ แบบยอมที่จะแบบว่าให้เขาเหล่านั้นหยุมหัวคล้ายๆว่าคุณจะได้รู้ความจริงจากคนคนนี้ว่าเขายอมที่จะพูดกับบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ตรงๆว่าเขาจะกลับมาง้อขอโอกาสมาอยู่มาเลือกมาหาคุณนะคะแล้วเขาเหล่านั้นก็เหมือนแบบเจ็บปวดเสียใจหรือบางทีก็แบบแช่งเขาด้วยแหละว่าคุณน่ะไม่เอาเขาหรอกนะคะคือเขาเหล่านั้นก็ลุ้นแบบเสี่ยงว่ารู้ว่าเสี่ยงก็คงต้องขอลองแบบนั้นเลยกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ไปต่อค่ะความรักธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก8ไม้อาจจะมีชาวธาตุไฟนะคะไฟเมษสิงห์ธนูเข้ามาทำงานในความสัมพันธ์แบบ เป็นการ take action ที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าทำให้คุณรู้สึกอาจจะงงช็อกนิดนึงเช่นถ้าสมมติว่าคนคนนี้หายไป2เดือนหายไปแบบหลายวันหลายเดือนน่ะจะโผล่มาเหมือนแบบ ส่ง location ให้คุณดูว่าตอนนี้หมุดของเขาอยู่หน้าบ้านคุณหน้าปากซอยคุณหรือบางคนอาจจะแบบโทรหาแล้วก็เหมือนแบบบอกคุณว่าเนี่ยจอดรถรออยู่ข้างกำแพงบ้านคุณมันเป็นการ take action ที่แบบเขาจะทุ่มทุนสร้างค่ะ ถ้าต้องซื้อของแพงๆให้ชาวธาตุน้ำเพื่อให้ได้ง้อขอโอกาสกลับมาเขาก็จะยอมเปย์ยอมซื้อบางคนคุณอาจจะเคยแบบว่าเขาอาจจะเคยพูดกับคุณว่าเดี๋ยวซื้อรถซื้อเพชรซื้อทองซื้ออะไรให้เขาอาจจะเอาสิ่งเหล่านั้นนะมาบอกคุณว่าเอามาให้แล้วนะออกมาเอาสินะคะมันอาจจะมีปาฏิหาริย์แบบนั้นเกิดขึ้นจนคุณรู้สึกแบบฮะจริงหรออะไรเงี้ยเธอไม่ลืมสิ่งที่เธอเคยบอกเราไว้คุณอาจจะได้ ของมีค่าจากคนที่เข้ามาคลั่งรักคลั่งไคล้หรืออาจจะเป็นคนที่กลับมาง้อขอโอกาสคุณในเดือนตุลาคมนี้ถ้ามันแบบไม่ได้อะไรเลยคุณก็จะได้เงินสักหนึ่งบัตเจ็ตนั้นนะคะเพราะว่าเขาเหล่านั้นมองแล้วรู้สึกว่าชาวธาตุน้ำเนี่ยการง้อเนี่ยต้องลงทุนนะคะง้อกับคุณแค่เพียงคำพูดอะไรไม่ได้ต้องมีสิ่งของแลกเปลี่ยนไม่ใช่ว่าคุณหน้าเงินนะแต่ว่าเขารู้ว่าคุณเป็นคนมีค่ามีค่าใช้จ่ายและเขาจะอวดความรวยความ support ความเสน่หาให้คุณแบบยอมใจอ่อนกลับไปหาเขานะคะคุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับ วันอาทิตย์นะคะ อาทิตย์อังคารพฤหัสจันทร์ได้นะคะ บุคคลที่จะเข้ามานำพาความสุข ความสั่นสะเทือนให้ชีวิตคุณ 12 นะคะ 18 17 16 19 15 14 นะคะ บุคคลเหล่านี้มีอิทธิพลแล้วก็มีผลในชีวิตคุณแบบเนืองๆเลยในเดือนตุลาคมนี้ คนโสดอาจจะไม่ต้องโสดอีกต่อไป อาจจะได้กลับไปเริ่ม return ความรักกับคนเก่าที่คุณก็ตัดเขาไม่ได้ลืมเขาไม่ลงเช่นกัน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลก็เหมือนแบบแยกให้คุณห่างกัน ให้คุณแบบเบรกความสัมพันธ์กันลองไปอยู่ดูซิว่าใครจะแบบ perfect กว่าสิ่งที่มันหายไปไหม แต่สุดท้ายคุณกับเขาก็อาจจะรู้ใจดี รู้กันดีว่าแบบสุดท้ายก็ไม่มีใครแทนที่กันและกันได้เท่ากับคุณกับเขานะคะ มันจะมีการ spark เกิดขึ้นแล้วก็น่าจะเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าสมบูรณ์แบบด้วย เพราะว่าคนคนนี้จะตั้งใจมาง้อ ตั้งใจมารัก ตั้งใจมา แคร์ แล้วก็บอกคุณตรงๆเลยว่าเธอฉันตัดทุกคนละ ฉันเลือกเธอคนเดียวนะจ๊ะ คุณน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ happy bye bye อ้อ ปีนักษัตรที่มีผลกับคุณนะคะ ขอพลังงาน6ใบ ปีนักษัตรที่มีผลกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ จอ จอกระต่าย วัว วอก ม้า แล้วก็ปีหนูนะคะ เรารับความสุขจากบุคคลเหล่านี้เลย ถ้าหากว่าตรงกับใครก็ดีใจด้วยนะคะ คุณจะไม่เหงา คุณจะไม่ต้องเกาะคานแล้วนะคะ คนโสดธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ถ้าคุณเบื่อแฟนเก่าไม่เอานางฟ้าหล่อขึ้นสวยขึ้นรวยขึ้นก็ไม่เอาเก่าก็คือเก่า ก็ อย่างน้อยคุณก็ได้รู้ว่าเขาแคร์คุณมากๆ และอยากกลับมาในชีวิตคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ